มีสงสัยครับเวลาที่เราเอ่อ ปล่อยปล่อยปล่อยสัตว์อย่างเช่นปล่อยปลาอย่างเงี้ยครับ
อืม
สมมติว่าเราปล่อยปลาตัวใหญ่ ปล่อยไปลงลงในแม่น้ำหรือว่าลงไปในบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้แล้วปลาตัวเนี้ยก็ไปกินปลาตัวอื่น
อืม อืม
ครับแล้วเงี้ยเราจะเป็นส่วนหนึ่งในบาปด้วยหรือเปล่า ในห่วงโซ่อาหารของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
อย่างนี้เราเลี้ยงลูกลูกไปฆ่าคนอื่นเราบาปด้วย <laughs> มันยุ่งไปกันใหญ่เลย นะอย่าไปคิดเยอะ
ครับ
นะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นน่ะ
ครับ
ก็รับไปสิ
เป็นส่วนของของสัตว์
เป็นส่วนของเขา
ของเขาเองเราไม่ต้องไปเป็นห่วงแทนเขา
ใช่ ใช่
อ๋อ
พระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เจตนาของปลากับเจตนาของเรามันอันเดียวกันไหมนะมันคนละอันกัน
คนละอันนะครับ
ใช่ ใช่แต่ละคนก็มีเจตนาของแต่ละคน บุคคลเมื่อเจตนาแล้วเนี่ยย่อมกระทำกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เขาก็ผูกพันกับอารมณ์นั้นไป ตามจิตที่เข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นๆนะก็เป็นกรรมขึ้นมานะ ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ความดับของกรรมคือผัสสะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ต้องเข้าใจเรื่องกรรมให้ดี เรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะได้ความเป็นโสดาบัน และข้อประพฤติผิดต่างๆจะหมดไป โดยหลักแล้วพระศาสดาให้มารักษาศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ต้องไปวิ่งปล่อยสัตว์อะไรซึ่ง พระเจ้าก็ไม่ได้แนะนำเอาไว้ แต่พระองค์ให้แนะ รักษาศีลห้าข้อที่หนึ่ง เป็นการให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณ เป็นอภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน จัดเป็นมหาทานชั้นเลิศ
ครับคือทุกวันนี้ก็ไม่ได้ฆ่าสัตว์ครับ
นะ อืม
อย่างแล้วก็ช่วยเหลือด้วยซ้ำอย่างเช่นทากครับเดินบนฟุตบาทอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็เก็บเก็บเก็บเอาไว้ข้างทาง
นะ เออ
กิ้งกือเดินเดินข้ามทางอะไรเงี้ยก็จะเก็บ
อ่า ก็ได้อยู่ถึงความเอ็นดูกรุณาในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่
เอาไปไว้ ครับ
นะ
ยุงก็ไม่ไม่ไม่
ก็เป็นสิ่งที่ดี
ครับ
ก็เป็นเหตุให้อายุยืนนั่นนี่
ครับ แล้วก็ บางวันตอนเย็นครับก็วิ่งวิ่งที่สวนสาธารณะใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
พอพอวิ่งเสร็จปุ๊บก็จะไปซื้อปลาที่ตลาด มาปล่อย
อืม
ครับ
อืม อืม
ก็สองตัวสี่ตัวอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่แล้วแต่วันครับ
อืม
ทีนี้ก็เลยก็เลยเกิดความเป็นห่วงว่าปลาที่เราปล่อยไป <laughs> ไปกินปลาตัวอื่นเราจะบาปด้วยไหมก็เลยถามเป็นคำถามเมื่อกี้ที่ขึ้นมา
ไม่ อ่า ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกัน
ครับ
เจตนาของใครของมัน
ครับผมเอ่อ ผมมีคำถามคำถามหนึ่งครับก็คือเป็นคำถามที่ ผมว่าคนส่วนใหญ่ค่อนข้างคาใจกัน ก็คือว่าเนื่องจาก เราเป็น สิ่งที่อยู่ในวัฏฏะสังสารใช่ไหมครับที่เราเวียนเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆเนี่ย ในการเวียนว่ายตายเกิดของเราแต่ละครั้งเนี่ย ก็คือเราทำอะไรในอดีตเนี่ยเราก็จะจำไม่ได้ว่าในอดีตชาติของเราเคยทำอะไรบ้าง ทั้งเป็นบุญทั้งเป็นบาปถูกไหมครับ และผลของกรรมนั้นๆเนี่ยก็จะกลับมาหาเราในชาติปัจจุบันส่งผลต่อในชาติ
อือฮึ
อนาคตต่อๆไป คราวนี้ผมก็เลยสงสัยเหมือนกับคือคำถามนี้เกิดจากภรรยาผมก่อนเขาสงสัยว่า ถ้าเรามีความสามารถ ที่จะรับรู้ว่าผลกรรมในอดีตที่เราทำมาเนี่ย ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีเนี่ยเป็นอย่างไร ในการที่ทำกรรมในปัจจุบันเนี้ย เราก็จะได้รับรู้ว่าผลของกรรมในอดีตนะ มันทำให้เราเป็นแบบนี้ในปัจจุบัน เราจะได้มีความตระหนักรับรู้ ว่าผลกรรมนั้นๆเนี่ยมันส่งผลแล้วเราจะได้ไม่ทำตรงนั้นอีก มันเป็นการลดการเกิดกรรม ที่ไม่ดีในช่วงชีวิตของเราในปัจจุบัน เพื่อทำให้เราทำกรรมปัจจุบันที่ดีส่งผล
อือฮึ อือฮึ
ในกรรมในอนาคตที่ดีขึ้น
อือฮึ
แต่ เราไม่สามารถที่จะมีความรับรู้ในกรรมที่เราทำในอดีต เราก็เลยอาจจะมีความ ผมใช้คำว่าความหลง หลงระเริงในความที่เรามีเกิดมาอัตภาพได้เป็นมนุษย์แล้ว
อือฮึ
เหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกว่า ความเกิดเป็นมนุษย์นั้นช่างยากแสนยากใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ย ผมก็เลยสงสัยว่าทำไม ในการเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เราไม่มีความสามารถในการที่จะ รับรู้ผลของกรรมในอดีตของเราเพื่อเป็นการเตือนตัวเอง เป็นการบอกตัวเองว่า ถ้าเราทำกรรมดีเนี่ยกรรมดี ก็จะส่งผลดีให้กับเราแต่ถ้าเกิดเราทำกรรมชั่ว กรรมชั่วก็ส่งผลให้กับเราเช่นเดียวกันครับ ผมอยากสงสัยว่าทำไม เหมือนกับว่าเราเราพอเราเราตายไปครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะล้างใหม่หมดเลย แล้วก็มาเริ่มทำใหม่ใช่ไหมครับ พอพอเข้าใจความหมายผมใช่ไหมครับ คือหมายความว่าทำไมเราไม่เอาความความทรงจำอดีตใช้คำว่าสังขารใช่ไหมครับจากในอดีตเนี่ยมาใส่ในในในปัจจุบันนี้เพื่อ เพื่อให้เรารับรู้มีสติ และเราจะได้ไม่ทำอย่างที่เราเคยทำมาแล้ว
ก็ทำสมาธิสิไม่ทำเอง ได้จุด จะได้จุตูปปาตญาณก็ต้องผ่านจตุตฌาน ก็ไม่ทำจตุตฌานให้มันได้พุทธเจ้าก็บอกเหตุแล้ว ใช่ไหม เราไม่ทำเองอ่ะ อยากได้แต่ไม่ทำ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ไง แต่เราไม่ทำมันก็ไม่ได้ ความรู้มันมีอยู่
ครับ
ใช่ไหมองค์ความรู้มันมีอยู่แต่เราทำไม่เข้าถึงตรงนั้นแล้วเราจะมาบ่นบอกทำไมไม่รู้ ก็ทำให้รู้มันก็ทำได้ นะ ไม่รู้เราก็ถามผู้รู้ ทุกคนก็ไม่ได้เรียนไปทุกศาสตร์ ศาสตร์ใดที่ไม่ได้เรียนก็ถามคนที่เขาเรียนรู้ศาสตร์นั้น ใช่ไหมแล้วทำไมบอกอ้าวแล้วทำไมผมไม่รู้ศาสตร์ก็คุณไม่เรียนเองอ่ะ พุทธเจ้าจึงบอกมันเป็นเพราะความต่างกันของอินทรีย์ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาความเพียรก็ไม่เท่ากัน สติสมาธิปัญญาก็ไม่เท่ากัน ศรัทธาก็ไม่เท่ากัน ก็จะทำให้ทุกคนรู้เหมือนกันได้ยังไง ก็พระเจ้ามีตรงนี้มากพระองค์ก็สามารถทำได้ รู้ สงสาวก สามารถทำได้ก็รู้ แต่เราขี้เกียจเราบอกเราอยากรู้ทำไมเราไม่รู้ ก็เราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยเพื่อการรู้มันจะไปรู้ได้ยังไง ใช่ไหม
ครับ
ไม่เรียนบวกลบคูณหารเลยแล้วจะมาบวกลบคูณหารแก้สมการยังไง ใช่ไหมมันก็สร้างเหตุก่อนทำทั้งหลายเกิดแต่เหตุนะ เรานั่งบ่นอย่างเดียวมันรู้ไม่ได้หรอกใช่ไหม เมื่อรู้ไม่ได้เราก็ถามผู้รู้ใครเป็นผู้รู้ล่ะพระศาสดาเป็นผู้รู้ท่านก็บอกท่านรู้แจ้งโลก บอกหมดหนทางทุกอย่าง มันอยู่ที่ว่าเราศรัทธาผู้รู้คนนี้ไหมล่ะ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยรู้จริง ดังนั้นถ้าเราเชื่อว่าคนนี้รู้จริงเราก็จะ เชื่อในคำสอนของท่านว่าที่ท่านพูดมาเนี่ยจริง ว่าวิบากของการฆ่าสัตว์คืออะไร อย่างหนักก็คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างเบา อายุสั้น วิบากของการทำการลักขโมยนะอย่างหนักก็นรกกำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยอย่างเบาก็คือโภคะเสื่อม แต่โยมบอกไม่เชื่อฉันต้องรู้ด้วยตัวเองก็ได้ก็รู้ตัวเองก็ได้ ก็ทำสิ พระเจ้าก็บอกแล้วใช่ไหมเมื่อเรายังไม่ทำเราก็ต้องอาศัยการเชื่อ อาศัยศรัทธาความเชื่อจากผู้ที่ทำมาก่อน และผู้ที่ทำมาก่อนนั้นใครสมควรที่จะได้รับการเชื่อถือมากที่สุด สาวกเหรอไม่ต้องพระพุทธเจ้าเลย ยิงไปที่ศาสดาเลยคนเดียว เพราะที่เหลือ ล้วนเป็นผู้ฟังศาสดาทั้งสิ้น ต้องอย่างนี้เนาะ
คำถามผมที่ที่ต่อเนื่องจากคำถามนั้นนะครับก็คือว่า เอ่อถ้าถ้าในกรณีนั้นเนี่ย คือความหมายของผมที่ที่ต้องการสื่อเนี่ยคือถ้าเรา สามารถใช้คำของศาสดามาเพื่อเป็นการบอกว่าทุกคนควรจะทำให้ถึงจุดที่เป็นฌานผมผมไม่แน่ใจนะครับผมเบิร์นไม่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 ค่อยคล่องบาลีถึงฌานที่ที่เราสามารถระลึกไปได้แล้วเนี่ย
อืม อืม
คือววิถีทางตรงนั้นเนี่ยมันเป็นวิถีทาง ที่จะดึงคน ที่ มี ความคิด ที่อาจจะไม่มีความศรัทธาเพียงพอ ดึงเขากลับมาให้ให้ให้กลับมาเห็นด้วยตัวเองครับ แล้วเราจะทำให้เขา
ไม่จริงหรอก โยมคิดไปเองนี่โยมคิดเอง
ศรัทธาหรือเปล่าครับ ครับ
คนในครั้งพุทธกาลที่สามารถมีความสามารถตรงนี้ได้ก็ไม่ได้เห็นมีศรัทธา
ครับ
เข้ามาศึกษาในธรรมวินัยของตถาคต อริยสัจสี่ต่างหากเป็นสิ่งที่จะดึงศรัทธาเข้ามาให้ ถึงตรงนี้ได้ มันไม่ใช่ การที่เขาไปรู้อดีตรู้กรรมแล้วถึงจะมีศรัทธามาไม่ใช่ทุกคนนั่นมันคือความเห็นโยมไม่ใช่ความเห็นสัมมาสัมพุทธะ เพราะอะไร ฤาษีโยคีก็ดูอดีตดูอนาคตได้ มีอิทธิปาฏิหาริย์ได้เอาทำไมไม่หลุดพ้นน่ะ ไหนอะศรัทธาแล้วมามีศรัทธากับผู้เจ้าไหมไม่ใช่ทุกคนอีก เป็นบางคน อ้าวก็ทำได้นะก็ทำได้แบบโยมบอกนี่แหละ ใช่ไหม ชฎิลสามพี่น้องอ่ะ นะก็ทำได้ต้องเยอะ อ้าวทำไมไม่ศรัทธา จนทั้งต้องมาฟังเทศฟังอริยสัจสี่ นั่นแหละรู้ความจริงอริยสัจเนี่ยถึงจะมีศรัทธาว่าอ๋อ ความจริงเป็นอย่างนี้ อย่างนั้นมันไม่มีอะไรมันเป็นปุถุชน ต้องเข้าใจเรื่องปุถุชนเรื่องอริยะ เรื่องคำสอนพระศาสดา เรื่องธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุอย่างนี้ต่างหาก ไอ้นั่นเราคิดเองอุ้ยรู้กรรมเดี๋ยวเขาจะได้ พระอนุรุทธะ นะ เลิศด้านทิพยจักขุรู้ต้องเยอะทำไมไม่หลุดพ้นสักที ก็เพราะไม่เห็นแง่มุมของอริยสัจพอเห็นแง่มุมอริยสัจถึงจะหลุดพ้น ตัวเองอยากจะดูการเกิดแก่เจ็บตายของสัตว์ทั่วโลกธาตุด้วยทิพยจักขุ ยังไม่เห็นเบื่อเลย โยมคิดว่าการดูอย่างนั้นจะทำให้เบื่อเหรอจะทำให้กลัวเหรอ มันไม่ใช่ทุกคน ต้องอริยสัจสี่เท่านั้นอย่างนี้ต่างหาก ดังนั้นเราถึงต้องวางความเห็นเรา และเอาความเห็นของพระศาสดาเป็นหลักอย่างนี้ต่างหากเข้าใจไหม มันคิดเองคิดไปได้ทั้งนั้นน่ะนะทำไมไม่อย่างนี้ทำไมไม่อย่างนี้ แล้วพระเจ้าไม่คิดอย่างเราเหรอ คิดอย่างเราเป็นไหมเป็น ถ้าสิ่งที่เราคิดถูก พระเจ้าก็สอนให้คนเอาไปดูอดีตรู้กรรมกันให้มากสอนตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่อย่างนั้น การสอนเรื่องกรรมของพระเจ้าพระเจ้าสอนกรรมคืออะไรเหตุเกิดมีความดับมีวิธีการเข้าถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมี สอนอย่างนี้ต่างหากไม่ได้สอนไปนั่งดูกรรมดูอะไรไม่ใช่เห็นไหมมันไปคนละมุม ปุถุชนมันก็ชอบไปอีกแบบหนึ่ง สัมมาสัมพุทธะมองแล้วเป็นสัพพัญญูรู้ จะรู้เรื่องกรรมต้องรู้แบบไหนถึงจะหลุดพ้น รู้อย่างนั้นไม่ได้หลุดพ้นใช่ไหม เผลอๆหลงไปอีกอ่ะ มีมานะอัตตาตัวตนเข้าโอ้โหเราเป็นผู้วิเศษไปอีกแล้วไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วใช่ไหม ต้องปรับมุมมาให้เข้ากับพระศาสดา รู้อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทสำคัญที่สุดเลย นะอย่างนี้พอเข้าใจไหม
ขอบคุณมากครับ
ใครอยากมีตางาม เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนได้เป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควักไม่จ้องลับหลัง เป็นผู้แช่มชื่นมองดูตรงๆมองดูผู้อื่นด้วยสายตา อันแสดงความรัก เพราะกรรมนั้นๆครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้จึงได้มหาปุริสลักษณะสองข้อนี้คือมีตาเขียวสนิทมีตาดุจตาโค ย่อมเป็นที่ต้องตาของ ชนหมู่มากเป็นที่รักใคร่พอใจ ของภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาเทวดามนุษย์อสูรนาคคนธรรพ์ ใครต้องการอาพาธน้อย ต้องเป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ลักษณะกรรมอย่างนี้ผู้เจ้าจะเป็นคนบัญญัติ ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ตรงนี้ พระศาสดาบอกเลยว่า ลักษณะอย่างนี้ ลักษณะมหาบุรุษเนี่ยพวกปริพาชกทั้งหลายอาจจะรู้ได้บ้างว่า เออมหาบุรุษเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้แต่เขาจะไม่รู้ว่า เพราะทำกรรมอะไรมาถึงได้ลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นความรู้ตรงนี้เราก็อาศัยความรู้ของพระศาสดา ผู้ที่เป็นสัพพัญญูเนี่ยค่อยๆบอก แต่ทีนี้เรื่องการเชื่อตรงนี้บางทีมันก็ ถ้าถ้าเราไม่ได้ศรัทธาในหลักธรรมที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เรามาฟังพวกนี้เราก็โอ้ เพ้อเจ้อหรือเปล่าแต่งเองไหม นะปรุงแต่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเอ่อรู้จักพุทธวจนะตั้งแต่เรื่องธรรมะที่เป็นโลกุตระอย่างนี้แล้วค่อยๆ ศึกษาความศรัทธาในตรงนี้ที่มันเป็นธรรมะที่เห็นจริงพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ธรรมะพวกนี้มันจะเกิด ความเข้าใจและเกิดศรัทธาขึ้นมาเองว่าพุทธเจ้าตรัสเนี่ยจริงแน่นอน โดยเราเราต้องศรัทธาเริ่มต้นจากธรรมะที่เป็นของจริงก่อน ที่เป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเช่นผัสสะทำให้เกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานอย่างเนี้ย แล้วพอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าโอ้โหพุทธเจ้าพูดตรงมาก อาการจิตเนี่ย มีเวทนาจะมีตัณหามีการแสวงหาการได้ปรงใจรักกำหนัดด้วยความพอใจเสื่อมโมเมาจับอกจับใจตระหนี่หวงก้านพวกเนี้ย พอโยมเข้าใจแล้วโอ้มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันมันละเอียดมากที่ เราคิดเองคิดไม่ทันคิดไม่ออกแต่พระศาสดาคิดออกคิดทัน เห็น โดยที่ไม่ได้ต้องฟังจากใครไม่ได้จำจากใครมาแต่พระองค์เข้าไปเห็นจริงและเห็นคนแรก เราก็จะเกิดศรัทธาในการพยากรณ์ของพระองค์ใน เรื่องอื่นๆต่อๆไปเอง เรื่องกรรมที่ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ทั้งตนเองและผู้อื่นหรือว่าเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นคุณธรรมของความเป็นโสดาบันที่ต้องละมิจฉาทิฏฐิเกี่ยวกับเรื่องกรรมให้ได้ เลยมาดูเรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องที่น่าน่าคุยนะ และเป็นคนเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดเยอะ และเพราะความเข้าใจผิดตรงนี้จึงทำให้เกิดลักษณะของศีลปตปรามาส ความลูบคลำในศีลพรตหรือข้อประพฤติผิด ในศีลพรต ตามแบบของสมณพราหมณ์เหล่าอื่น จึงเกิดขึ้นแก่ปุถุชนทั้งหลาย เพราะไม่เข้าใจในเรื่องของกรรมอย่างถูกต้อง ดังนั้นการการบนบานศาลกล่าวต่างๆอ้อนวอน มันจึงเกิดขึ้นนะ มงคลในแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นจึงเกิดขึ้น เพราะการไม่เข้าใจเรื่องกรรมนั่นเอง ดังนั้นเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำยังไงจะทำให้คนเข้าใจเรื่องกรรม ดังนั้นเราพูดเรื่องนี้บ่อยๆก็ดีนะ กรรมคืออะไรเหตุเกิดของมันคืออะไร และยิ่งถ้าเรารู้ว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ ความดับของกรรมคือผัสสะ โอ้มันจะนับกรรมไหวไหมเนี่ยนะ เอาแค่วันเดียวเนี่ยตื่นเช้ามาถึงบัดนี้นี่ โอ้โหกรรมเกิดกี่เรื่องแล้ว นับไม่ทันนับไม่ถ้วนนะ แล้วเราจะไปรู้กรรมในอดีตโอ้แค่วันเดียวยังนับไม่ไหวเลย แล้วเราจะเข้าใจเลยแล้วคนที่ไปสแกนกรรมไปรู้กรรมโอ้มันเข้าใจผิดแล้ว ไม่มีทางเลย แล้วก็จะเข้าใจว่าที่พระองค์บอกสัมมาสัมพุทธะองค์เดียวเท่านั้น ที่จะรู้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ ดังนั้นไม่ใช่ฐานะของสาวกเลย ที่จะเที่ยวพยากรณ์ประเมินตรวจสอบตัดสินบุคคลตรัสไว้ในมิคสาลาสูตรนะ บอกไว้กับพระอานนท์ และปุถุชนก็จะไปเข้าใจผิดในเรื่องของ ว่ามีผู้อื่นบันดาล เวลาเรา ประสบผลสำเร็จอะไรก็อ๋อนี่ วันนี้ค้าขายดีสงสัยไซที่ตั้งอยู่หน้าร้านเนี่ยมัน อ่ามันเรียกเงินเรียกคนมาได้ใช่ไหมนางกวักเนี่ยนะมันจะมีมือเนี่ยกวัก แล้วก็จะมีนางกวักอยู่นะกวักเงินกวักทองกวักคนเข้าร้านเราก็คิดว่า สิ่งนั้นบันดาลน่าเห็นนะ มันดูถูกตัวเองนะ ไม่ได้คิดเลยว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของเรานี่แหละนะ ที่คุณสำเร็จมาเนี่ยเพราะอย่างนี้ มันก็เลยเข้าใจผิดสองชั้นหนึ่งไปคิดว่า กวักในบันดาลอย่างที่สองไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยสามารถทำตรงนี้ได้ใช่ไหม พอเวลาได้อะไรดีมาเลยไปบูชานางกวักหมดเลยนางกวักได้ดีนะอืมตัวเราเลยอดกินไปให้นางกวักได้กินนะเนี่ย
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ เอ่อขอให้พระอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างกรรมขาวส่งผลขาว
อือฮึ
กับกรรมทั้งดำทั้งขาวส่งผลทั้งดำทั้งขาวตัวอย่างของกรรมอะครับ
อือฮึอือฮึ
ครับ
ตัวอย่างที่พระเจ้ายกเนี่ยพระองค์จะยกพวกเช่นเทพสุภกิณณะ พวกนี้ส่วนทั้งกรรมทั้งดำทั้งขาวเนี่ยจะยกพวกมนุษย์ นะมนุษย์นี่ทำทั้งกรรมดำและกรรมขาวเนี่ยได้เกิดมาเป็นภพมนุษย์เนี่ยเลยประสบทั้งสุขและทุกข์ นะอย่างถ้ากรรมดำกรรมขาวเนี่ยก็มีอย่างโยมฆ่าสัตว์ลักทรัพย์อย่างเงี้ย นะกุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบ นะตัวนี้
กรรมทั้งดำทั้งขาวคือยังไงนะครับคือทั้ง คือผมเข้าใจว่าฆ่าคือถ้าละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งเช่นศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งนี่คือกรรมดำ
อ่า อืม
ทีนี้ถ้ากรรมขาวเนี่ยเช่นอะไรและถ้ากรรมดำกรรมขาว
โยมก็รักษาศีลเนี่ย
ถ้าขาวศีลคือกรรมขาว
อ่าโยมก็ทำทั้งสองอย่างเลย
แล้วถ้า
เนี่ยทำมันสองอย่างก็แสดงโยมทำทั้งกรรมดำก็ทำกรรมขาวโยมก็ทำทำมันทั้งคู่เลย
อ๋อ อ๋อผมผมผมอ่านแล้วผมเข้าใจว่าผมทำกรรมหนึ่งอย่างในในหนึ่งอย่างนี้มันส่งมันเป็นทั้งดำทั้งขาวในตัวเดียวกัน
อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะว่าตอนที่กรรมไม่ดำไม่ขาวเนี่ยมันคือกรรมเดียวแต่เป็นทั้งไม่ดำไม่ขาวคือนั่งสมาธิเนี่ยครับคือกรรมเดียวแต่ไม่ทั้งไม่ดำไม่ขาวทั้งคู่
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ถูกต้อง
แต่พอกรรมที่เป็นทั้งดำทั้งขาวเนี่ยพระพุทธเจ้าทำไม
ใช่ ต้องทำทั้งสองอัน
อ๋อทำแยกกันเป็นสองกรรมผสมกัน
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ
พระองค์จึงเรียกกรรมดำแล้วก็กรรมขาว กรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี ใช่ไหมอ่าแล้วก็กรรมไม่ดำไม่ขาวอันนี้พิเศษเลยต่างหากอันนี้ไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมมี แล้ววิธี แล้วเวลาพูดว่าสัตว์ทำกรรมใดเนี่ย ได้รับกรรมอย่างนั้นไม่ใช่อีกนะ แล้วสัตว์ทำกรรมอย่างไรรับผลของกรรมอย่างนั้น อ่า นี่อีกนิดนึงอีก ถ้าบอกทำกรรมอย่างไรรับกรรมอย่างนั้นเนี่ยพระองค์บอกมรรคมีองค์แปดจะถูกกระทำขึ้นมาไม่ได้ นะอ่าแต่ถ้าได้รับผลของกรรมเนี่ยมรรคแปดจะถูกกระทำขึ้นมาได้ เพราะมรรคแปดก็เป็นการทำกรรมเหมือนกัน แต่การทำกรรมอย่างนี้จะส่งผลถึงความสิ้นกรรม
ผมขอยกตัวอย่างเพิ่มอีกสักงานเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
อือฮึอืม อ่าฮะ
อย่างสมมติว่าผมเป็นทหารผมไปรบเนี่ยผมรับใช้ชาติเนี่ย
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วผมก็ฆ่าทหารฝ่ายตรงข้ามได้ป้องกันประเทศสำเร็จ
อือฮึอือ
อย่างนี้ ตอนแรกผมนึกว่าอย่างนี้คือตัวอย่างของกรรมที่ทั้งดำทั้งขาวคือผมทำกรรมหนึ่งคือฆ่าฆ่ามนุษย์
อือฮึ อือฮึ
แต่ในการฆ่านั้นผมได้ทั้งดำทั้งขาวคือขาวขาวก็คือช่วยเหลือคนที่อยู่ในประเทศผมแต่ดำคือฆ่าคนคนนั้น
อ๋อ อ๋อ
คือทำครั้งเดียวได้ดำได้ขาวพร้อมกัน
อ่าฮะอ่าฮะอือฮึอืม
จะตีในมุมนี้ได้ไหมหรือว่าไม่ไม่ใช่จริงๆแล้วคือต้องแยกครับ
อ๋อไม่หรอก ไม่ไม่ใช่ ก็แยกกันถ้าฆ่าน่ะได้ได้ผลคือเป็น อ่าเป็นกรรมดำแน่นอนอยู่แล้วนะ เพราะผู้เจ้าไม่ได้ ไม่ได้ไปไปเอาเอ่อผลดีจากตรงนั้น ผลดีจากตรงนั้นมันเป็นฝักฝ่ายของปุถุชน ผู้เจ้ามุ่งความเป็น อริยะคือการหลุดพ้น อย่างนี้ ตรงนั้นมันเป็นผลพลอยได้ในการทำอะไรก็ตาม ที่เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นเนี่ยเดี๋ยวผลพลอยได้มันจะตามมาเองความเจริญทางโลกจะตามมาอะไรต่ออะไรจะตามมา
ถ้าเราเห็นคนคนหนึ่งกำลังจะฆ่าคนอีกคนหนึ่งเนี่ย
อืม
มันกระชั้นชิดมากเนี่ย คือเราพยายามเข้าไปขัดขวางคือ
อืม
คือจะไปค่อยๆพูดมันคงไม่ทันเพราะสมมติเขากำลังจะยิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แล้วเราเข้าไปทำโดยการฆ่าคนที่กำลังจะฆ่าคนนั้นซะก่อนเนี่ยเราบอกว่าเพื่อช่วยคนที่กำลังจะถูกฆ่า
อ๋อ อ่าฮะ
อย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นกรรมดำอยู่ดี
ใช่พุทธเจ้าไม่ไม่สรรเสริญต้องปล่อยสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอ่ะ
ครับ
นะ
ช่วยไม่ทันก็ต้องอุเบกขาครับ
<laughs> ใช่อุเบกขา อย่างนี้คนอ้างงี้ได้หมดเลย
มีคนบางคนก็อ้างว่าเนี่ยคนที่เป็นผู้ร้ายฆ่าคนอีกตั้งเป็นฆ่ามาไปแล้วเป็นพัน
อืม
ถ้าไม่ฆ่าเขาซะเดี๋ยวเขาจะฆ่าอีกเป็นพัน อืมบางคนก็อ้างอย่างนี้ว่าเอองั้นเราก็มีเหตุผลนั้นชอบธรรมที่จะฆ่าคนคนนั้น
นั่นเป็นเหตุผลของของปุถุชน
นะ
แต่ถ้าเหตุผลของอริยะของสัมมาสัมพุทธะเนี่ยต้องเปลี่ยนความเห็นของคนคนนี้ พยายามเปลี่ยนความเห็นเขาให้ได้ไม่งั้นก็ฆ่าองคุลิมาลซะจบง่ายดี ก็คิดเหมือนปุถุชนทั่วไปอย่างนี้แต่พระเจ้าใช้เปลี่ยนความเห็นปุ๊บ คนก็ไม่ถูกฆ่าด้วยเหมือนกัน แล้วก็การการฆ่าก็ไม่เกิดขึ้น พระองค์บอกทำตามความเชื่อใดแล้วเนี่ยการฆ่าเกิดขึ้น การขโมยเกิดขึ้นการประพฤติผิดในกามเกิดขึ้นการพูดโกหกเกิดขึ้นเนี่ยไม่สมควรทำตามความเชื่อนั้น นี่เราเชื่อแล้วว่า ถ้าฆ่าคนคนนี้ คนจะไม่ถูกฆ่าอีกเยอะแต่ความเชื่อของเราทำให้การฆ่าเกิดขึ้นใช่ไหม อย่าไปทำนี่ นี่หลักคือหลักกาลามสูตรนะ
อาจารย์ขออนุญาต
อืม
ผมขออนุญาตช่วยน้องนิดนึงครับ น้องน่าจะเข้าใจกรรมสองอย่างข้างหลังผิดกรรมทั้งดำทั้งขาว ข้อที่สุดท้ายเนี่ยกรรมไม่ดำไม่ขาวนะไม่ใช่ไม่เหมือนกับข้อสามนะ ไม่เหมือนนะครับความหมายต้องไม่เหมือนกันนะ
อืม
กลัวเราจะเข้าใจผิดว่ากรรมกรรมทั้งดำทั้งขาว แล้วอันสุดท้ายกรรมไม่ดำไม่ขาว
อืม
วลีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อืม
ก็กรรมไม่ดำไม่ขาวนี่ไม่ส่งผลดำแล้วก็ไม่ส่งผลขาว
ใช่
แต่นำไปซึ่งวิมุตติ
ใช่ อ่าสิ้นกรรม
ครับ อ่า
ใช่ใช่
แต่บางคนก็จะไปสับสนว่าเอ้ยก็นั่งสมาธินี่ได้บุญสูงสุดใช่ไหมทานศีลภาวนาใช่ไหมก็เอ๊ะมันก็น่าจะขาวสูงสุดที่หรือเปล่าเนี่ย
อืม
คือถ้าดูไม่ดีก็จะคิดไปยังไปทางนั้นครับ
อ่า ใช่ใช่
แต่คำว่าสูงสุดเนี่ยของพระพุทธเจ้าคือสูงสุดหมายถึงว่านำไปใกล้อันไหนจะนำไปใกล้นิพพานได้เร็วที่สุด
จะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ ดังนั้นต้องให้คำนิยามของคำว่าสูงสุดเนี่ยมันยังไงนะพระเจ้าก็อาจจะเอานิพพานเป็นที่ตั้ง